ศิลปินนะครับ
ตาตาแล้วมั้งมัน
นี่สวัสดีครับผู้จัดการ
ไปอยู่ข้างข้างหลัง
เพชรพลอยชมพู่นัทสุรศักดิ์นะครับ
นั่ง คนตอนนั่งที่บ่
แล้วก็เอาน้ององหญิงเสดิร์ดแบน
นี่มันในทีมงานเสดิร์ดแบน
เอาอันนี้น้องอะไรมาแอบยิ้มอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
มาเองมาเองมาเอง
หนูขึ้นตะเกียเนี่ย
บอสโจจะให้โอวาท ศิลปินนะครับ
ไม่ไม่ลูกยืนโค้งลงหันหน้ามาตรงนี้
ไม่ได้เลยอ่ะ
tag team tag team มันแคบไหมบอสโจเอาเอานี่ไปยังตัวแดนเซอร์ยีลงอีกหนาๆรถคันนี้ไหม จะได้เห็นหน้าค่าตาทุกคน
ไฟป่ะบนไปเดี๋ยวอีกบอลลงไปลงไป
นี่ไหม
ลงเหรอครับ ไม่เป็นไรเอาตรงนี้แหละเดี๋ยว
อ่าได้ได้
วันนี้นะครับเป็นวันแรกเนาะของที่งานสาวน้อยเสด็จแก่เท่า ศิลปิน ศิลปิน สาวอายาดนตรีแล้วแดนเซอร์เขาเปลี่ยนชุดไม่เป็นไร วันแรกนะครับขอให้ทุกคน ตั้งใจ นะครับถ้าวันแรกเราทำได้ดีเปิดหัวได้ดีทุกอย่างจะดีเองเลย แล้ววันนี้โทรศัพท์รับสายไม่ต่ำกว่าสิบสายโทรมาจ้างสาวน้อยเสด็จแบนขนาดผมยังไม่เปิดนะครับ แล้ววันนี้เป็นมือที่ห้องเสด็จการในงานเลยต้องทุกคน ผมฝากความหวังฝากอนาคตของมูเจ้า ผมฝากความหวังไว้กับมูเจ้าอนาคตมูเจ้ามาฝากไว้กับผมฉะนั้นคือทุกคนต้องไปน้ำกันต้องช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาดีถ้าวันแรกดีทุกอย่างคือดี เพื่อของทุกคนนะครับเราก็อยากให้ทุกคน นะครับตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานวันนี้เราผิดพลาดวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องให้ดี ก็ วันนี้แต่ว่าวันนี้ไม่อยากให้ผิดพลาดถ้าผิดพลาดก็คือให้น้อยที่สุดเนาะเน้นอย่างก็คือมือกลองไม่ต้องกดดันสบายสบายเล่นเหมือนเราเราซ้อมเมื่อคืนนี้เลยเมื่อคืนตัวให้ดีๆอ่าวันนี้แค่ใส่ความเห่าใส่ความยังเหมือนเล่นจริงแล้ววันนี้ไลฟ์สดด้วยนะครับเจ้าภาพรอเราอยู่หลายเจ้าเลยแล้วก็คนที่จ้างไปแล้วรอดูไลฟ์สดทุกคนทุกเจ้าเลย นะครับฉะนั้นก็ให้ทุกคนตั้งใจ
สู้ค่ะทีมงาน
สู้ๆเนาะ ครับขอ
นี่ให้กำลังใจพี่ๆนะครับ
เฮงดังดังปังปัง
เฮงเฮงแล้ว
หลักการงานหลายๆครับมา tag team กันครับทุกคนครับ
ให้หนูลงได้ไหม
มามามาอ่ะ
สาวน้อยเสด็จแม่
สาวน้อยเสด็จแม่ชัยโย ชัยโย ชัยโย
นี่
ครับ
ไป
เขาเป็นการเปิด
ตัวเลยครับรวยรวยเฮงเฮงปังปัง
ป้าก็งามโล
ไป
ไปสวยไปงาม
ครับนี่ก็บอสโจได้โอวาทครับ
ครับ
น้อง
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี จี ว่าแล้วจ้า สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะ ที่อยากจะนำข่าวสารข่าวสารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้เฮ็ดหยังแน่นะคะอันเริ่มต้นจากข่าวข่าวบอสโจนะคะ ข่าววันนี้ก็คือเรื่องราวของสาวน้อยสะเดิดแบนพี่น้อง หลังจากซ้อมอย่างเต็มที่แล้วก็คือซ้อมใหญ่แล้วนะคะก็เป็นมือที่ออกทำการทำงานเนาะโอ้ยบอสโจนี่บอกเลยว่าสุดยอดอีหลีพี่น้อง มีการเซตทีมพร้อม เห็นตัวเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดคะสู้ๆเฮงๆปังๆแม่นบ่คะบอสโจนี่บอกเลยว่า ผู้นำเบอร์หนึ่งของวงการหมอลำเลยแหละ เชียร์ได้แหละพี่น้องเฮาต้องเชียร์เด้ <laughs> แม่นว่าพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ของเฮาเด้บอสโจของเฮาเพราะเฮาคือ เอฟ ซี แม่นว่าพี่น้อง แล้วคราวนี้ก็เป็นสาวน้อยสะเดิดแบนกับของเฮาอีกแล้ว พี่น้องซอยกันสู้ๆเด้อวันนี้เป็นวันที่บอสโจมีความตั้งใจสูงสุด เพราะว่าหยังคะมันเป็นมือแรกที่เปิดวง มือแรกที่ร่วมทีมเซตทีมกันเนี่ยเขาเซตกันครบนะคะ ผู้นำทีมมีอยู่สี่ท่านนะคะก็คือผู้จัดการวงก็คือบ่าวเอะแม่นบ่คะซึ่งเป็นเพื่อนของบอสโจเองเลยเป็นหมู่กันนะคะ แล้วก็น้องนัทนะคะนัทสุรศักดิ์แล้วก็น้องชมพู่นะคะ น้องชมพู่ก็เพิ่งออกเพลงไปวันหนึ่งหันติด บอกเลยว่าซ้ำติดหนึ่งมาแรงเลยเนาะให้บอกเลยว่าติดสองมาแรงก็บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ เพลงนี้บอกว่าสะเดิดแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ อีกน้องอีกผู้หนึ่งก็คือน้องเพชรพลอย อันนี้ก็คาดว่านะคะก็สิมีผลงานเพลงออกมาในเร็วๆนี้ล่ะ อันนี้แอดเพียนคาดว่านะคะ เพราะว่าแน่นอนที่สุดว่าผู้นำวงต้องมีเพลงชูถูกปะคะ อันนี้ก็คอยลำดับไปเพราะว่าบอสโจนี่โอ้ยสร้างงานนี่บอกเลยว่าเรานอนตีสี่ซุมื้อมันก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ที่จะออกเพลงไหลมาอีกบ่รู้ว่ากี่คนเฮาคอยติดตามกันแล้วกันนะคะ เซตทีมเพื่อหยังเพื่อประโยชน์ของผู้จ้างการจ้างงานณมื้อนี้ก็คือ ขนาดว่าบ่ทันได้ขึ้นเวทีนี่มีผู้โทรเข้ามาเป็นสิบสิบสายแล้ว อันนี้คือบอสโจเว้าเองกับปากนะคะ อันนี้คือสิ่งดีที่ มองเห็นโอกาสตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ จะนำความสุขให้กับผู้คนทั่วประเทศ นะหากว่าท่านใดที่อยากได้จ้างการจ้างงานก็ติดต่อมาทางสอนุชเลยนะคะก็ติดต่อมาทางเพจ นั่นแหละนะคะก็คือ เพจหยังเพจของ สาวน้อย เพชรบ้านแพงแฟนเพจเนาะอาจจะมีเบอร์ติดต่อสอนุชไปนะคะจังใดเสียกะอยากให้ทุกคนซอยบอกต่อ เพื่อจะได้ เฮ็ดให้ ผู้ว่างผู้ผู้เพิ่นอยากได้งานที่มีคุณภาพเพิ่นก็สิได้เข้าถึง แม่นบ่คะพี่น้องอันนี้คือสิ่งที่เฮาจะสนับสนุนกันได้ จังใดเสีย อ่าก็เป็นไปแล้วว่าคืนนี้เนี่ยผ่านแน่นอน แล้วก็ผลสรุปก็คือ บอกได้ว่าเสดิร์ดเต็มที่อีหลีนะคะ มีจุด โดยความว่าเพิ่นเป็นผู้บริหารเนาะบอสโจเพิ่นก็สิบอกว่ามีจุดผิดพลาดเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งจะแก้ แก้ให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมือมือต่อๆไปก็คือ วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ ความผิดพลาดจะ แทบจะไม่มีถือว่าไม่มีเลยจะดีที่สุด นี่คือบอสโจเพิ่นตั้งใจกับงานตรงนี้ก็คือมันเป็นงานใหม่เนาะพี่น้องเนาะวงใหญ่ก็คือบอกได้ว่ามีความมาตรฐาน บอกว่าเกินร้อย สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์นี่บอสโจก็ใส่เกินร้อยคือกัน เนาะ บอกเลยว่างานของบอสโจ ก็คืองานของเฮาแม่นบ่พี่น้องเพราะเฮาคือฝ่ายสนับสนุนนะคะจังใดเสียก็ ฝาก ฝากให้ติดตามผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะโอ้ย จังใดเสียสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์นี่ก็ติดต่อได้เลยนะคะเพราะว่าการจ้างงานนี่ก็คาดว่าใกล้จะเต็มแล้ว นะราคาเท่าใดจังใดก็ติดต่อไปทางสอนุชเลยนะคะ โอเคนะคะ เห็นผลงานมือนี้พร้อมที่จะเสดิร์ดทั่วประเทศนะคะ บอกเลยว่าบอสโจ เฮ็ดได้ เฮ็ดให้ทุกคนมีการมีงานเฮ็ดให้ ทุกคนที่สามารถที่เขามาอยู่กับบอสโจ หรือท่านผู้ชมอยู่ทางนอกก็จะได้มีความสุขกับทั่วหน้า นะคะ ท้ายสุดคือบ่ ลืมเสียบ่ได้ก็คือ วันที่สิบแปดกันยายน <laughs> เร็วๆนี้เนาะพี่น้อง เพลงอีหยังของบอสโจฮักฮักสาวข้าวแม่ ฮักสาวข้าวแม่เด้อพี่น้องเด้อ สิได้ปล่อยวันที่สิบแปดตอนเช้าเก้าโมงเช้าซอยกันกดคนละแชร์ละแชร์ละแชร์เด้อพี่น้องเด้อถ้าติดหนึ่งมาแรงนี่เด้อ เสื้อไผ่อีกเยอะแยะแอดเพ่นได้ลงไปแล้วในคลิป ของที่ผ่านมาย้อนเข้าไปเบิ่งได้นะคะแล้วก็อย่าลืมวันที่ยี่สิบสามกันยายนเด้อพี่น้อง ให้บอกว่าผู้ใดเข้าไปเบิ่งฮอดหน้าเวทีบ่ได้อยู่ที่บ้านแพงไปบ่ได้ให้เข้ากลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท พร้อมกันนี้มีการลุ้นรางวัลงัวห้าตัวรถจักรยานไฟฟ้าอีกห้าคันทองคำอีก สองเส้นประมาณประมาณนั้นนะคะแล้วก็รางวัลเงินสดนับบ่ถ้วนตรงนี้คือไปบิวหน้างาน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ แล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดเพนฝากช่องน้อยๆนะคะเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ ฝากให้กดเบิ่งย้อนหลังให้แอดเพนนำแน่นะคะยังบ่ได้ผ่านกดอยู่เนาะยังใดเสียก็อยากจะนำพาสิ่งดีๆ ที่อยู่ ภายใต้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กันชมนะคะพิมพ์บ่ยากพี่น้องเพชรแสงตะวัน พิมพ์แค่นี้ เอ บี จี สิหอยถ่ายมาเองนะคะแล้วก็ฝากไปกดติดตามให้นำนะคะอย่างใดก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ